สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้จะพาเพื่อนๆไปที่ร้านอาหาร Three Monkey นะคะ ที่ภูเก็ตนะคะ
So cute.
ถ้าเกิดใครมานะคะ จะต้องลองไปเยี่ยมชมบรรยากาศที่ร้านอาหารแห่งนี้ดูนะคะอ่าตรงที่เราจองนะคะ เป็นตรงรังนกนะคะ ถ้าใครอยากจะนั่งตรงนี้นะคะ จะต้องโทรไปจองก่อนนะคะ ทุกๆคนทางเดินเข้าก็จะอ่าลำบากนิดนึงนะคะ <laughs> ต้องถอดรองเท้าค่ะทุกคน แต่จะบอกว่าบาร์ที่นี่น่ารักน่านั่งมาก ร้านอาหารที่นี่ธรรมชาติมากค่ะทุกคนนะคะ นี่นะคะโต๊ะที่เรานั่งนะคะ เราจองมา ตรงนี้จะเป็นแบบว่าตรงที่คนอยากนั่งมากที่สุดนะคะ นี่นะคะ ตรงนั้นก็มีคนจองแล้วเนาะนี่นะคะ
สวยจัง
ในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของบาร์ที่เราเดินผ่านไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะบอกว่าสวยน่ารักมากน่ามานั่งถ่ายรูปแบบชิคๆอ่าก็จะมีลิงห้อยโหนให้เราดูเด้อนะคะ ข้างหลังนะคะก็จะเป็นแบบโดมนะจ๊ะ โดมก็ต้องแบบ book ก่อนนะ เออ ไม่ใช่ว่าจะ walk in มาแล้วแบบได้เลยนะจ๊ะ ไม่ได้ค่ะ ข้างในโดมนะคะก็จะมีแบบเป็นแอร์ให้นะจ๊ะ แบบว่าไม่ได้นั่งร้อนๆนะ เออ อันนี้เราไม่แน่ใจนะคะว่าอ่าต้องเสียยังไงนะ แต่ว่าตรงรังนกที่เราอ่าจองมานะคะ จะต้องจ่ายค่าจองนะคะ ห้าร้อยบาท แล้วก็อ่าห้าร้อยนั้นนะคะ เราสามารถนำมาเป็นคูปองในการใช้ในการจ่ายอาหารหรือว่าจ่ายเครื่องดื่มได้นะคะทุกคน
โอ้ยเจ็บ สวยจังเลย
อ่ามาในส่วนของเรื่องเครื่องดื่มนะจ๊ะทุกคนจะบอกว่าเครื่องดื่มที่นี่หน้าตาดีทุกอย่างแล้วก็รสชาติดีด้วยเด้อนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็สั่งเป็นแบบ appetizer มาก่อนก็จะเป็นแบบพวกยำมะม่วงนะคะ ไก่ย่างน้องหิวค่ะน้องหิวก็เลยสั่งให้น้องมาก่อนนะจ๊ะ แล้วของเราก็จะมีแบบเป็น อ่านาโชนะคะ แล้วก็เป็นหมูสะเต๊ะนะคะ อาหารที่นี่จะออกสไตล์บาหลีนะจ๊ะ อาหารที่นี่ไม่ได้ขายบรรยากาศอย่างเดียวแต่ว่ารสชาติอาหารเขาก็ดีด้วยนะจ๊ะ ราคาอาหารที่นี่นะคะไม่แรงด้วยนะคะ ราคาสมเหตุสมผลมากๆเลยนะคะ ร้านสวยมากๆค่ะ ต้องมานั่งนะคะ ทุกคนต้องมาลองค่ะ นี่เป็นหมูสะเต๊ะของเรานะคะ อ่าหลังจากนั้นเราก็จะแบบว่าเดินชมร้านนิดนึงนะคะ
เออ
ระหว่างการรออาหารเมนคอร์สนะคะเออเนาะเราก็จะมาถ่ายรูปกับ
อย่าเซนะคะร่วงนะคะ
รังนกอีกรังนะจ๊ะทุกคนนี่เออใครมาจะต้องมาถ่ายเด้อ
กลิ่นน้ำเนาะ เข้าไปก่อน
นะคะ แล้วก็เดินขึ้นไปทางไปเข้าห้องน้ำนะคะ ทุกคนก็จะบอกว่า ทั้งร้านเขาคือแบบว่าจัดได้สวยมาก เออเลิศมากนะจ๊ะ เออทุกที่คือแบบเออน่าถ่ายรูปทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ ใครแบบว่าชอบรีวิว เออ เออไปถ่ายรูปลง อินสตาแกรม อะไรอย่างเงี้ยจะต้องไปนะจ๊ะทุกคน ห้องน้ำเขาก็สวยนะ
โอ้ยห้องน้ำเขาเลิศเนาะ
อันนี้ก็จะเดินมาในชั้นบนนะคะของร้านอาหารนะคะ ทุกคนจะบอกว่า ร้านอาหารที่นี่แบบตรงไหนก็น่านั่งนะคะ ไม่เฉพาะตรงที่รังนกที่เราจองนะคะ ทุกคน คือน่านั่งทุกตรงนะจ๊ะ นี่ตรงที่เราเดินขึ้นไปเขาก็จะมีแบบว่าเออเป็นห้องอาหารที่แบบเออเป็นโต๊ะที่มีแอร์ให้นั่งนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากนั่งข้างนอกนะ เออแบบเผื่อเวลาฝนตกฝนตกอะไรอย่างงี้ก็นั่งในโดมได้นะคะ
โอ้ยตรงนู้นมันพังแล้วนี่
แล้วก็นะคะเขาก็จะมีแบบว่าเป็นตะข่ายยื่นออกไปนะคะ ให้นั่งถ่ายรูปกันแบบเออแบบนี้เลย
อ๋อวันนั้นพี่ฝนได้มานั่งตรงนี้เหรอ นี่ตรงนี้มีแอร์ ตรงนี้เป็นเป็นบาร์น่านั่งมาก เย็นมีแอร์หัว เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายรูปกันไหม อ๋อนี่ไงพี่ฝนได้นั่งตรงนี้ใช่ไหม
โอ๊ย เอ๊ะ รู้สึกว่าอาหารเราจะมาเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคนนี่แกงส้มนะคะ แต่จำไม่ได้ว่าคือปลาอะไร แต่จะบอกว่าอร่อยมากนะคะ แล้วก็อ่าแฟนสามีสั่งเป็นคั่วกลิ้งมานะคะ แล้วก็เราก็สั่งเป็นปลานึ่งมะนาวมาอีกหนึ่งเมนูนะคะ จะบอกว่าดีเลิศเลิศเลิศนะคะ นี่แหละค่ะสำหรับ Three Monkey นะคะที่ภูเก็ตเนาะต้องไปเยือนนะคะสำหรับใครแบบว่าชอบรีวิว ชอบถ่ายรูปเก๋ๆสวยๆร้านอาหารดีๆ อาหารอร่อยรสชาติดีนะคะ แนะนำเลยนะคะ ลองไปเยี่ยมกันดูนะคะ ร้านนี้นะต้องไปนะคะทุกคนเนาะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ Siri Life นะคะทาง YouTube แล้วก็มีเพจนะคะ Siri Life ใช้ชีวิตในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ทุกคนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคน